น้องที่อยากดูงิ้วเปลี่ยนหน้า มายากลก็ขอกราบเรียนเชิญ
ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับการแสดงเปลี่ยนหน้าของมายากลจากคณะงิ้วไซ้ย่งฮง มายากลแปลกใหม่ ที่ตื่นเต้นเร้าใจ ทุกวินาที ขอเชิญชมได้ณบัดนี้
นักแสดงของคณะงิ้วไซ้ย่งฮงทั้งสองท่าน น้องหมูและน้องเจ นี่นะ น้องหมูน้องเจ น้องเจอยู่ในชุดสีดำแดง น้องหมูอยู่ในชุดสีเขียวทอง กราบคารวะงามๆทั้งสอง ขอบพระคุณทางท่านเฒ่าแก่สิงคโปร์ มอบมาลัยน้ำใจให้กับทีมงานนักแสดง การแสดงเปลี่ยนหน้า ยิ่งให้ยิ่งรวยสุขภาพแข็งแรง เปลี่ยนไปแล้วครับ ชุดสีดำเปลี่ยนไปแล้วครับโอ้โห ชุดสีเขียวทอง ชุดสีดำน้องเจเปลี่ยนเป็นหน้าเทพมังกร นี่นะฮะ ชุดสีเขียวทองเปลี่ยนเป็นหน้าเทพสีไข่ไก่ ดูดีๆฮะ นับ1 2 3เปลี่ยนไปแล้วครับโอ้โห หน้าเทพมังกรเปลี่ยนเป็นหน้าเทพสีแดง มาดู น้องหมู ชุดสีเขียวทอง เปลี่ยนไปแล้วครับ หน้าเทพสีไก่ไก่เปลี่ยนเป็นหน้าเทพสีแดง ลงไปคารวะขอพรจากปึงเถากงก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคณะกรรมการ ทางท่านเจ้าภาพงิ้ว คณะงิ้วจะลงไปคารวะ ปึงเถากงองค์เจ้าพ่อ ด้านล่างนะครับ เพื่อให้ทางคณะกรรมการ ได้ถ่ายรูปกับ นักแสดงเปลี่ยนหน้านะฮะ และแสดงสดๆให้ท่านได้ดูกัน มาดูด้านบนต่อ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมงิ้วกัน น้องหมู หน้าสีม่วง1 2 3นี่ เป็นหน้าซึงหมอคงนะฮะ เทพซึงหมอคงครับ1 2 3เปลี่ยนไปแล้วครับนะ เปลี่ยนเป็นหน้าสไปเดอร์แมน หน้าซึงหมอคงเปลี่ยนเป็นหน้าสไปเดอร์แมนมาดูชุดสีดำหน้าสีน้ำเงิน1 2 3นี่ฮะ โอ้โห ชอบใจตบมือดังๆด้วยนะครับ มาดูกันต่อหน้าสไปเดอร์แมนเปลี่ยนไปแล้วครับนี่ฮะเปลี่ยนเป็นหน้าสีน้ำเงินเปลี่ยนไปแล้วครับหน้าตัวตลก เปลี่ยนเป็นหน้าตัวตลกครับหน้าสีขาว เปลี่ยนไปแล้วครับหน้าเสือหน้าตัวตลกเปลี่ยนเป็นหน้าเสือ เปลี่ยนไปแล้วครับเป็นตัวตลกเหลือครึ่งหน้าเลยฮะ ว่องไวว่องไว มา เปลี่ยนไปแล้วโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน้ากิมจี้ฮะแจกเงินแจกทอง หน้ากิมจี้เปลี่ยนไปแล้วครับเหลือครึ่งหน้าว่องไวว่องไว เหลือครึ่งหน้าทั้งคู่เลยครับนักแสดงของเราทั้งสอง นี่ฮะ1 2 3เปลี่ยนไปแล้วครับ1 2 3เปลี่ยนไปแล้วครับโอ้โห ขอบพระคุณอย่างสูงที่ตบมือเป็นกำลังใจนะฮะนักแสดงทั้งสอง ขอบพระคุณอย่างสูงที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบมาลัยน้ำใจยิ่งให้ยิ่งรวยสุขภาพแข็งแรง คืนพรุ่งนี้กำลังยิ้วสย